พื้นที่ได้แก่แม่น้ำปาย ทั้งนี้การที่สำนักงานการประมงจังหวัดแม่ฮ่องสอนได้คัดเลือกพื้นที่
กรมประมงจึงจัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำในครั้งนี้โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จ
ราษฎรในพื้นที่ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ รวมจำนวนทั้งสิ้น 200,000 ตัว จำนวน 4 ชนิดได้แก่ 1. ปลาแก้มช้ำจำนวน
ต้องปั่นเร็วๆค่ะเดี๋ยวปลามันติดตรงถุง ถุงนี้นะครับถุงนี้นะครับ
มาพอดี ตามเวลาเลย